โรงเรียนบ้านหมากแข้งกกกอก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณนิชา เพ็งโสภา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอัญญลินปัดกอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่าถึงขั้นตอนต่างๆ ของกิจกรรมทำนาข้าวเพื่อชีวิตของโรงเรียนเราค่ะ
ทำนาข้าวเพื่อชีวิตเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเรียนรู้ทักษะชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ในข้อที่ 6 การมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา บริหารงานโดยนายยุทธศักดิ์ อารยภัทรวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน
เรียนที่ร่วมทำกิจกรรมตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูทุกท่านเป็นครูที่ปรึกษาตลอดการดำเนินกิจกรรม
ขั้นตอนของกิจกรรมทำนาข้าวเพื่อชีวิตมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การเพาะต้นกล้าข้าวในถาดเพาะใช้เวลาประมาณ 14 วันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ไถคาดนาเพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการโยนข้าวค่ะ ขั้นตอนที่ 3 จะเป็นการดำนา แต่ด้วยทางโรงเรียนของเราจะใช้วิธีการดำนาแบบสมัยใหม่ เพื่อให้ง่ายต่อการเรียนรู้ของเด็กๆนักเรียน เน้นที่ผู้เรียนจะได้ทำเป็น โดยเราจะทำนาในรูปแบบโยนค่ะ ขั้นตอนที่ 4 จะเป็นขั้นตอนการเกี่ยวข้าวค่ะ ขั้นตอนที่ 5 จะเป็นขั้นตอนการตีข้าวค่ะ
และนี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวไรเบอรี่ของโรงเรียนเราค่ะ ทางโรงเรียนเราได้นำผลิตภัณฑ์ข้าวเข้าร่วมจัดนิทรรศการแสดงสินค้าในงานฤดูหนาวของอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยประจำปี 2567 ที่ผ่านมาค่ะ
สำหรับโครงการเรียนรู้ทักษะชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านหมากแข้งกกอก โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เพื่อส่งเสริมทักษะชีวิตให้นักเรียน และเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพ 2. เพื่อปลูกฝังนิสัยให้รักการทำงาน และรู้จักทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม 3. เพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะให้กับนักเรียนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมการนำเสนอกิจกรรมทำนาข้าวเพื่อชีวิตของโรงเรียนเราค่ะ ขอบคุณค่ะ